MissyBra ช่วยเก็บเนื้อด้านข้างลดปัญหาเรื่องเนื้อปลิ้น สามารถยกกระชับหน้าอกของคุณให้ดูสวยเป็นธรรมชาติ เสริมบุคลิกภาพให้ดูดียิ่งขึ้น
เมื่อก่อนใส่ชุดชั้นในตัวเก่า รัดแน่นเนื้อปริ้นเป็นป้องๆ ยิ่งใส่เสื้อยืดยิ่งเห็นชัด ยิ่งเน้นดูแล้วไม่สวยไม่มั่นใจเลยค่ะ
MissyBra ค่ะ เราเน้นคุณภาพตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ โรงงานของเราได้รับมาตรฐานการส่งออกระดับยุโรป ในส่วนของเนื้อผ้าค่ะ ได้ถักทอจากเส้นใยไนลอนและสเปนเด็ก เมื่อคุณสัมผัสแรกที่คุณได้สวมใส่อะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าเนื้อผ้านุ่ม สวมใส่ง่ายสบาย มีความยืดหยุ่นได้ดี และสามารถใส่ได้กับทุกโอกาส การตัดเย็บนะคะ เป็นการตัดเย็บแบบไร้รอยต่อด้วยผ้าผืนเดียวค่ะ หรือที่เรียกว่า seamless นะคะ ด้วยเครื่องเซนโตนี่จากประเทศอิตาลีค่ะ เพื่อการสวมใส่ที่สบายนะคะ ไม่ให้เกิดรอยกดทับบริเวณหัวไหล่หรือรอบลำตัวนะคะ MissyBra เราออกแบบมาเพื่อให้สวมใส่สบาย และไม่กระชับจนเกินไป MissyBra เราใส่ใจเรื่องคุณภาพการผลิตนะคะ สัมผัสแรกที่คุณได้สวมใส่คุณจะรู้สึกเลยว่าสวมใส่สบาย และสามารถยกกระชับทรงอกของคุณให้ได้รูปที่สวยงามนะคะ เก็บเนื้อส่วนเกินบริเวณแผ่นหลัง ใต้รักแร้ใต้ลำตัว สาวๆที่มีเนื้อปริ้นเป็นปล้องๆ ลืมไปได้เลยค่ะ เมื่อคุณได้สวมใส่ MissyBra จะทำให้คุณมั่นใจยิ่งขึ้นนะคะ และสำคัญเลยค่ะ MissyBra สามารถใส่ Mix and Match กับเสื้อผ้าได้หลากหลายสไตล์นะคะ ดูเก๋ๆ ไม่เยอะจนเกินไปหรือไม่น้อยจนเกินไป เรื่องการดูแลรักษา MissyBra สามารถซักด้วยมือและด้วยเครื่องได้ เนื่องจาก MissyBra มีเนื้อผ้าที่มีความยืดหยุ่นที่ดี คืนรูปได้ดี มีความคงทนมาก
ชุดชั้นในแบบเดิมๆของคุณมีปัญหาเหล่านี้อยู่ใช่ไหม เป็นรอยจากการกดทับ เนื้อผ้าไม่ยืดหยุ่น ใส่แล้วรู้สึกอึดอัด เนื้อปลิ้น ไม่ยกกระชับทำให้ทรงไม่สวย วันนี้คุณบอกลาปัญหาเหล่านั้นได้เลย หากคุณได้ใช้ MissyBra เพราะนี่คือบราทรงสวยใส่สบาย เนื้อผ้าผลิตจากเส้นใยไนลอนและสเปนเด็ก ถักทอเป็นผ้าชิ้นเดียว ไร้ตะเข็บข้าง ไร้ตะขอ ดีไซน์สวย ออกแบบมาเพื่อการใช้งานให้สะดวก เหมาะกับการสวมใส่ในชีวิตประจำวันของคุณผู้หญิงทุกคน